ไปนะฮะต้องก้าวสักนิดหนึ่งฮะทำให้เหมือนจอมยุทธเลยนะครับผมจะนับย้อนหลังนะครับช่วยกันนับพร้อมกันนะครับ3 2 1ครับเริ่ม นะครับเทศกาลง่วนเซียวนะครับหรือเทศกาลโคมไฟประจำปี 2555 เริ่มต้นณบัดนี้นะครับ นี่คือความมันยิ่งใหญ่อลังการในส่วนของพิธีเปิดนะครับ ด้วยนะเราเปิดด้วยดาบกายสิทธิ์นะครับ พิชิตมังกรนะครับเพื่อให้มังกรได้ทายโชคลาภนะครับ ครับต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์นะครับ ที่ได้เข้ามาทำพิธีเปิด
尊敬的各位来宾，大家晚上好，我叫王明清，也是喜民学校的中文老师。下面。